บวช 7 มื้อหนึ่ง
โอ้ เอา กราบนมัสการปู่ระยอง
ปู่เซียนระยองนั่นล่ะ
ปู่เซียนระยองพี่น้อง โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ คันเป็นนั่น เว้าถืกๆ ผิดๆ ครับผม เนาะ
ครับ ถ้าเว้าภาษาคือเก่าก็ได้ บ่มีหยังดอก
<laughs> เอาครับผมเนาะ เอาวันนี้มาตามโค้งสุดท้ายให้ FC ครับผม
แต่เมื่อคืนฝันดีเด้อ เมื่อคืน
โอ้ บวชได้จักมื้อแล้วครับนี่
ตั้งแต่วันที่ 8 พุ้นละ
8 9 10 11 12 13 14 โอ้ ใกล้ตัว 14 15 มื้อ 6 7 มื้อตัวนี้
และวันที่ 16 17 พุ้นละ ศิลา
ตั้งเจลา โอ้ พอดี พอดีครับผม เอาแม่นๆ เด้อ ฝันดีบ่ครับ
ฝันดีครับนั่นล่ะ
โอ้โธ่ โอ้ ภูมิเพิ่นมาให้บ่ อาจารย์
ก็อยู่แถวๆ นั่นล่ะมั้ง
ฮะ
ว่ามันอยู่แถวๆ นี่แหละ
ภูมิบ่ครับ
จักภูมิจักหยังแล้ว มันเป็นแม่ญิงไหม
ว้าย
เป็นแม่ญิงมาขอส่วนบุญ
โอ้ มันผีแม่ลูกอ่อนบ่เนาะบาดนี้
แล้วก็
โอ้ เพิ่นมาขอส่วนบุญ
ขอส่วนบุญ ว่าก็อยากได้บุญก็ลูกอยู่ตัว ไอ้อาตมาก็ให้โชคประชาชนก็โยมก็บอกมาที่ละ
แต่บ่ทันได้บวชก็ให้โชคประชาชนติ
ครับ
บวชมาแล้วก็ให้ มาบอกให้มันจังๆ เด้อติ
บอกหางเดียวเด้
ครับผม โอ้ ได้ยินเต็มหูเลยบ่ครับ
มันก็ว่ามันเต็มอยู่ล่ะ แต่ว่าหลับๆ ตื่นๆ เพราะว่ามันเสียงเคียงมันดังโพด ไอ้พวกวงตีก็เจ้าดัง
โอ้ มีงาน
มันก็ผู้จ้าง 7 มื้อ 7 คืนเด้
โอ้ โอ้ ที่ปู่เซียนระยองว่ามีมหรสพ
แม่น
ทุกคืนด้วย
คืนละแสน
โอ้ ครับผม จับได้แล้วบาดนี้ โอ้ ในระหว่างที่บวชคือมีมหรสพทุกคืนพร้อม
กับกลางวันมีโรงทาน กลางคืนมีมหรสพ
ครับผม โอ้ ป้าตัว
มื้อแลงนี่ก็มีอีก
เอฟซีมาเต็มวัดอยู่อะครับ
จำหน้าบ่ได้ มันหลายโพด
<laughs>
แต่ว่าซึ่งพวกแม่คอกแม่ครัวจังหวัดโน้นจังหวัดนี้เนี่ย มันมา 15 คน
ครับผม
เพราะว่าได้กลับบ้านกลับซองพุ้นแล้ว การแล้วงานพุ้นละ ก็สิได้ส่งค่ารถค่าลาให้เพิ่นคนละหมื่น
โอ้ ตามที่เว้าไว้
ครับผม
โอ้ พี่น้อง มีแม่ครัว มีหยังไผอยู่ใกล้ก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เล็ดสวนเขาเจ้าอยู่ดอก บ่ได้พัก แต่มันก็ธรรมดา
คาดว่า
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเลี้ยงคู่เลี้ยงคนเนาะ
ครับผม ธรรมดาครับ บ่ต้องเฮ็ดแนวอยู่แนวกินผู้ใดอยู่บ้าน
ผู้ลางคนก็เอาพวกม่วง ข้าวเหนียวมูนมา เพิ่นมาสมทบกัน โอ้ หลายอย่างอยู่
ครับผม ครับผม เป็นบุญ เป็นบุญพี่น้อง บุญใหญ่ ดีแล้วที่ว่าบุญบวชเนาะ ในบุญบวชบ่ธรรมดา
แล้วบอกคำเดียวว่ายอดเงิน 17 ล้าน
โอ้
17,070,062 บาทเด้อ
17,060,062 บาท
แม่น ที่มอบให้เพิ่นน่ะ
โอ้ เอ้า
เฮาก็ตัดเอาแต่ 26 นี่แหละ 62 นี่แหละ
โอ้ ตรงกับเลขที่ให้มาล่างอย่างเดียว
มันก็ไผสิรู้ล่ะว่ามันสิตรงกันล่ะบัด บัดขันน้ำมนต์ก็ไปตรงเลย บาดขันน้ำมนต์น่ะ
ครับผม
ขันน้ำมนต์ไปตรง แต่ว่าเจ้าอาวาสไปซูนเพิ่น มันเลยกลายเป็น 82 28 ไปซั่นน่ะ
เอ้า
ไปซูนเลขมันหักไหม
โอ้
เพิ่นก็สิจับมาให้พ่อออกแม่ออกเบิ่งอะล่ะ แต่ว่ามันหัก
ครับ
หักก็เลยเอาไปลงน้ำ มันก็แล่นใส่กัน มันเป็น เป็นไอ้ เว้าง่ายๆ มันเป็นไอ้ เป็นล่างๆ คือ 82 28 นี่แหละ
จาก 62 นี่บ่ครับ
แม่น แล้วเฮาก็บ่เอาละ เอาตัวนี้ละ เอาตัวมันชัดนี่แหละ
โอ้ คักแล้วว่า บ่มีเปลี่ยน
เออ มันคักแล้ว
โอ้
มันบ่แม่ บ่ได้หักแม่
ครับผม
มันบ่ได้หัก บาดมายอดไอ้เขาเจ้ามากินมาทานนำอ่ะ ครับ ไผได้ยินคลิปนี้ก็ยุติเด้อพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว เงินนั่นพอแล้ว
โอ้
บางหันน่ะเขามา 1,000 อยู่ พอแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ สายบุญหลั่งไหลตัวนี้
ก็สิมันก็สิเหลือก็สิว่าสิบ่มอบไปทางวัดแล้วว่าเอามาสมทบให้วงท่านยามเช้าคือเก่าวันละ
ครับผม
ข้าวอาหาร
0
ครับย้ำให้เลขล่างเด้อว่าย้ำให้เลขบนเลขบนยังอยู่คงที่แต่ว่าเลขล่างอัน เอฟซีของปู่เซียนระยองนี่คัน
ครับ
คันเอาก็เอาล่าง6226นั่นนะ
โอ้
แต่คันติดตามผีผีไม่ออกนั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นให้61
อ้าว ผีไม่ออกมาบอก
เออ
61
มาบอก61ก็สิเป็นเลขน้องอ้ายกันนั่นแหละ
พี่น้องผีมาบอกช่วงเพิ่นบวชได้อพี่น้องเด้อมาขอส่วนบุญว่าซั่นเด้มาให้เลข61ครับโอ้บ่ให้ฮอด3ตัวตัวนี้
บ่ให้ซ้ำนี่ให้ซ้ำนี่ก็กระจางไปเลยนะ
โอ้ให้เห็นตัวเลขด้วยสิครับไม่ว่าจังไหนเห็นพ่อล่างๆเห็นคน
ห่วยก็ซ้ำโยมกับปัตมาคุยกันนี่แหละก็ซ้ำนี่แหละว่าวัดจะจงอะเนาะ
โอ้อีแกเถอะวะ
แกจังได้เพิ่นไปเพิ่นให้พาไม้ไปนอนอยู่กุฏิห่างเนาะก็เจ้าบ่ทันวัดก็เจ้าบ่นั่นบ่ทันได้สร้างนี่แหม
โอ้โห
วัดก็เจ้าบ่ทันได้เรียบร้อยเด้ก็พอดีแล้วเงิน17 ล้านก็สิได้
โอ้ได้งามเลยล่ะครับพระวาสัน
สิบ่ได้สองหลังอยู่บ่ก็บอกก็คุยกับเจ้าโอวาทอยู่หรือคณะตำบลก็ได้บอกว่าก็ได้ซอยซ้ำนี่ล่ะให้เฮ็ดมันแล้วซะจักสองหลัง
ครับผม
ก็หลังหนึงก็เฮ็ดโรงทาน
ครับ
ก็เฮ็ดให้พวกท่านผู้ครูท่านเจ้าอาวาสก็ซื้อกันพวกหลังกระป๊อกแป๊กๆเป็นคล้ายๆกับบ้านเขาไอ้มันหลังน้อยๆหลังละ15,000 15,000นะมาตั้งๆเลยนะ
โอ้พ่อเลยหลบฝน
มันก็เป็นกุฏิน้อยได้แหละ
ครับผม
ผู้ใดพระมาบวชหมอกวันใหม่ก็จะได้เข้าอาศัย อย่างน้อยๆ ก็มันก็หลวงพ่อไปเอาจัก 10 หลัง
ครับผม
เออ 10 หลังก็ตีเป็นเงินล้าน 1,500,000 ก็สิบ่พออยู่บ่ซั่นดอก ก็ใส่ของมันบ่หลายได้ล่ะ มันคล้ายกับซุ้มเถียงนาน้อยนี่แหม
ครับผม
ก็เว้าง่ายๆ ก็ ถ้าเฮานึกสภาพก็คล้ายๆ กับไอ้ตู้รถเทรลเลอร์นั่นล่ะ ก็ขายอยู่
ครับผม เอา สำหรับแนวทาง ก็เหมือนเดิม
แม่นครับแม่น ยังย้ำคือเก่า 6226 นั่นน่ะ
เน้นล่าง
เน้นล่างอย่างเดียว
แต่ว่าสามตัว
สามตัวครับ 0
065 บ่ครับ
065 นะ
025 065 ที่ให้มาตั้งแต่ต่องวด
แม่น
แล้วก็ล่าง 6226 กลับด้วย
นอกจากสิเอา 125 162 เอ้ย 1
165
165 ซั่น แต่ว่ามัน แต่เขาเน้นมาให้ก็บ่ต้องเอาดอก มันออกก็อย่าเสียดาย
เอ้า ถ้าเป็นตัวกันบ่ครับ
มันบ่ต้องเป็นตัวกันล่ะ ก็ให้แล้ว คือเอาตัวนี้ล่ะ เขาเจ้าสิเปลี่ยน มันสิหลายตัวโพด เอาตัวมันออกนี่ล่ะ เอา 065 นี่ล่ะ
เอา ถ้ามาอีกตัวหนึ่งก็เป็น 165 อย่างนี้เหรอ หลักร้อย
แม่น
กันไว้ พี่น้อง ฟังไว้ ฟังไว้ก็ได้
จำบอกว่าหน้าที่นี่ เลข 2 น่าจะบ่อยู่หลัก 10 น่าสิ 6 เป็นแทน บอกว่านั่งซื่อก็มีเลข 0 อยู่ข้างบน
ฮะ
นั่งอยู่ซื่อ งวดนี้ 0 ติดเด้อ
โอ้ ติดศูนย์
0 ติด
ว่าแล้วครับ
คัน 5 เพิ่นมานี่แม่นเลยล่ะ เข้าสามตัวเลย
โอ้ พี่น้อง
แต่ว่าสถิติของมันน่ะ เลขเคยออกติดกับ 5665 มันมี 7 เด้
โอ้ 765
ใช่ สมัยก่อนอาตมาเคยซื้อเลขถืก 11 เจ้ามือน่ะ คือ 765 756 สมัยนั้น
ถ้าจะมาด้วยกัน
อาตมาด้วยกัน แต่ว่ามันมาบ่ได้ เพราะว่าหลักร้อยมันคุมอยู่
ครับผม
หลักร้อย เขาบางอันก็มา 3 มันอาจจะเกี่ยวหลักร้อยเขาน่ะ มันมี
ประมาณนี้ครับผม แต่โค้งสุดท้ายพ่อดาบครับผม
ตัวเลือกบอกว่าหลักร้อยเป็น 0 กับ 0 กับ 1 เท่านั้นล่ะ แต่ 1 ออกยาก หลักร้อยออกยาก 1
ฝันก็คือฝันบ่ครับ
ฝันคือฝัน เลขฝันคือฝันเด้อ เลขหวยซองละแสนก็คือหวยซองละแสน ให้แยกแยะเอา แต่เลขฝันน่ะ โยมเพิ่นก็ตายหลายปีน่ะ เพิ่นอยากเป็นผุดไปเกิด บุญ
ครับ
กับ แล้วไปเบิ่งก็เต้นรำวงตัว
เอาครับผม ครับผม เฮงๆ ปังๆ